บักฮูขี้
<laughs> ขับร้องบทเพลงปานอัฐกร
โอ้ เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังแซ่บบ่ มื้อหนึ่งเขาถามจักเทื่อ เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ ปานใดน้อมึงสิเข้าใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอิหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าฮักแต่ดนแล้วบักฮูขี้ เขากำลังสิถิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าฮัก เขารู้ตนสาดหน้ามึงซื่อๆ เขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้ง สิเว้าอีหยังเขาก็บ่กลับคืนมาใหม่ ได้แล้วถิ่มหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ สวัสดีซะ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอิหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าฮักแต่ดนแล้วบักฮูขี้ เขากำลังสิถิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าฮัก เขารู้ตนสาดหน้ามึงซื่อๆ เขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้ง สิเว้าอีหยังเขาก็บ่กลับคืนมาใหม่ ได้แล้วถิ่มหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ ได้แล้วถิ่มหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ จบแล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอดกับบรรยากาศกองไฟ กุ๊กไก่ ชาแนล อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดข่ากดขิงให้ด้วยนะครับ